นะครับกำลังเช็ดนะครับทำความสะอาดรถโดย ใช้โฟมในการล้างนะครับ สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะครับรถคันนี้ครับ คลิปที่แล้วเราจะเป็นคลิปที่ ล้าง สีภายนอกนะล้างภายนอกนะครับแล้วก็ล้างช่วงล่างนะครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับ การล้างเครื่องนะครับของเรานะครับล้างเครื่องนะครับ ล้างเครื่องของเรานะครับ นะครับ นะครับ ถ้าเปิดล้างเครื่องนะครับของเรานะครับ ล้างเครื่องพนักงานของเราล้างเครื่องนะครับ ล้างเครื่องเพราะถ้าต้องการจะล้างเครื่องเพื่อให้เครื่องสะอาด มากขึ้นเราล้างน้ำเปล่าแล้วเราค่อยไปลงแว็กลงน้ำยานะครับวันนี้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับล้างเครื่องนะครับ ล้างเครื่องสะอาดนะครับล้างเครื่องอ่านะครับให้ลูกค้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล้างเครื่อง สะอาดขึ้นนะครับสะอาดขึ้นนะครับนะครับ สะอาดขึ้นนะครับ ก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็จะไปลงแว็กแล้วก็เป่าให้มันแห้งนะครับ ขอบพระคุณครับจากคลิป ร้านตะวันฉายคาร์แคร์นะครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบลูกค้าต้องการล้างเองหรือต้องการที่จะมา ใช้บริการที่ร้านตะวันฉายคาร์แคร์อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับขอขอบพระคุณนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณของเราก็จะล้างช่วงล่างนะครับละเอียดเลยนะครับ ลงไปล้างช่วงล่างให้พนักให้ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ อุ่นใจได้ว่าช่วงล่างช่วงล่างเราล้างให้ด้วยนะครับ ล้างอาชีพครับพนักงานเราจะลงไป ช่วงล่างเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้เราล้าง ข้างบนนะครับ ล้าง ล้างรอบคันแล้วล้างซุ้มล้อตรงนี้พนักงานของเรานะครับ ลงไปล้างข้างล่างเลยนะครับ อุ่นใจได้ว่าช่วงล่างของเราเนี่ยละเอียดนะครับแค่เรายกสูงนะครับ เราสามารถลงไปล้างข้างล่างนะครับ สบายใจได้รถเราออกไปเนี่ยอ่าช่วงล่างของเราเนี่ยก็ จะ เวลาขับมันก็จะคล่องตัว มากขึ้นนะครับถ้าเราล้างออกจากรถคล่องตัวมากขึ้นเหมือนเราเอาฝุ่นเอาที่เกาะฝุ่นใน ช่วงล่างนะ กันเฟืองอะไรต่างๆนะครับเราจะให้ดีขึ้นนะครับนะครับ ของเรานะครับ ลงไปล้างเลยนะครับ ก็ของเรานะครับ ลงไปล้างเลยนะครับของเรา ก็จะทำให้ดูนะครับ อาจจะล้างที่บ้านถ้าลูกค้าล้างที่บ้านก็ได้หรือถ้าสะดวกก็มาล้างที่ร้านตะวันฉายคาแคร์คาแคร์ที่แคร์คุณอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับเนี่ย ช่วงล่างมาล้างเลยนะครับ ล้างเน้นเลยนะครับเน้นเลยของเราทุกคันเลยนะครับ ถ้าไม่สะอาดเราไม่ เราจะล้างจนกว่าน้ำสะอาดน้ำจะใสเลยนะครับ เวลาฉีดมาเนี่ย น้ำก็จะใส ไม่มีฝุ่นแล้วจึงจะฉีด ฉีดให้ นะครับ ล้าง นะครับ สะอาดมากน้ำของเราเนี่ย สังเกตเลยนะครับ ของเราครับสังเกตเลยนะครับ ซุ้มล้อในล้อนอกของเรา ล้างโดยมาตรฐานนะครับประสบการณ์เรา เป็นสิบปีแล้วนะครับ ร้านตะวันฉายคาแคร์นะครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับถ้า การมาล้างครับระบบอาชีพของเรานะครับ คุณไปง่ายๆสบายใจได้เลยนะครับว่าเรา เราขนาดไหนนะครับ สำหรับล้างช่วงล่างนะครับของร้านทางเราขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปดีวันนี้นะครับโอกาสก็ดูคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นคลิปดีของร้านตะวันฉายคาแคร์ ช่อง YouTube ตะวัน แชลแนล นะครับขอขอบพระคุณนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับขอขอบพระคุณครับ วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับล้างล้างรถนะครับตอนนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราจะล้าง ตอนนี้ล้างด้วยโฟมนะครับตรงนี้เราล้างด้วยโฟมหลังจากล้าง น้ำ เปล่านะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ โฟมล้างรถเลยนะครับเราใช้ เครื่องอัดลมฉีดโฟมขึ้นมานะครับพอของเราไม่ใช้ สบู่หรือแชมพูเพราะว่าจะทำให้สีรถของลูกค้านะครับเสียหายเร็วขึ้นนะเสียหายนะครับตอนนี้ลงโฟมเรียบร้อยแล้วก็มีพนักงานเช็ดนะครับก่อนที่ จะล้างด้วยน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ นะครับ พนักงานกำลัง ใช้ฟองน้ำนะครับฟองน้ำเฉพาะในการล้างรถเลยนะครับ เราจะใช้ฟองน้ำในการล้างรถแยกมาเลยนะครับ ไม่ใช่ฟองน้ำทั่วๆไปนะครับ นะครับ ช่วย ทั้งสองท่านนะครับพนักงานเรานะครับทั้งสองท่าน นะครับ นะครับ หลังจากลง แล้วนะครับหลังจาก ฉีดโฟมนะครับ ของเราใช้น้ำประปาในการล้างนะครับน้ำประปาจาก น้ำประปาในการล้างนะครับ เบอร์สามนะครับ นะครับกำลัง นะครับกำลังเช็ดนะครับทำความสะอาดรถโดย ใช้โฟมในการล้างนะครับ
มือแล้ว เว้นบ่
เสร็จแล้วนะครับล้างก็จะ ตรงซุ้มล้อเราก็เออนะครับใช้ นะครับ เราละเอียดนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับ ที่ซุ้มล้อครับของเรานะครับละเอียดนะครับ นะครับละเอียดมากที่บันไดด้วยนะครับ นะครับ นี่เบอร์สี่นะครับของเรา เบอร์สี่สู้ๆครับเบอร์สี่สู้ๆครับ จากร้านตะวันฉายคาแคร์คาแคร์ที่แคร์คุณนะครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเราก็จะทำคลิปดีๆมาให้กับลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านทำเองที่บ้านก็ได้หรือท่านไม่สะดวกก็ร้านคาแคร์ ตะวันฉายคาแคร์ที่แคร์คุณนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับของเราล้างด้วยคุณภาพน้ำประปาส่วนภูมิภาคเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ เป็นขั้นตอนในการ ล้างโฟมนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แต่คุณนาครับขอบพระคุณครับท่านลูกค้าและผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้เรามาทำคลิป เกี่ยวกับการล้างรถนะครับต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับจากร้านตะวันฉายคาแคร์คาแคร์ที่แคร์คุณนะครับที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ หลังจากเสร็จขั้นตอนนะครับขั้นตอนของเราก็จะมี ทำระบบ ภายในแล้วก็ ล้างด้วยน้ำเปล่าล้างด้วยโฟม นะครับเสร็จแล้วก็จะลงมาในการ เช็ดให้แห้งนะครับตอนนี้นะครับ เราจะเช็ดด้วยผ้า